เทียบบริเวณ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลง โอเค ตรง ห่าวห่าว ห่าว ห่าวคัก น้องดาวก็เรียกร้อง ยอมแล้วยอมแล้ว แฟลชพร้อมไฟพร้อมครับวันนี้เฮ้ยหาวะ ต่างที่ สิบฮักต้นไม้เขาเบอร์เจียว เอาแล้วบอกบัวร้อง
เอาย้ำขึ้นสิผูกใส่ล่ะ
น้ำขึ้นกับแถวพุ่นแล้วมั้งแถวต้นไม้นั่นแหละ ดาวลงแล้วครับดาวลงอยู่ตรงนู้นนู่นกินอาหารอยู่ตรงนู้น เออ ยัง เดี๋ยวเจียวคนว่าไอ้ผู้พุ่นต้นไม้เขาสิฮัก
ผูกพ่อมันได้กินนะ
หาวนี่มันหาวนี่ หาวนี่คุณชายเรานี่ เออเอากินนี่เอาหอบไป
ยืนคุ้มเอาไม่ต้องปล่อย
เอาวะนี่เดียอะไรนี่
แล้วก็ดี
เอา นี่มานี่ เยอะ เฮ้ยต้นไม้เขาต้นไม้เขา เจียวไปแล้วเซ็ตแทบให้เสีย โย่ ดีใจแน่ๆๆลูกจะไปจะไปวันนี้ อย่าไปใส่ เจียวไป ยิงกระต่ายอยู่ เนี่ย วันนี้ ไปใส่ห้องแป๊วแป๊ววันนี้ ต้น พยุงเขา ไม่รู้วันนี้ลูก โอ้ ถ้าพ่อมาเองนี่ น่าจะ800,000ครับ800,000แลน800,000บัว โอ้ย ต้นพยุงเขานี่หมดแน่ครับถ้าเราปล่อยไว้นะ โรงเรียนน่าจะได้ปลูกนะ ว่าเจียวมาแล้วว่า ไอ้ดื้อหลาย
แต่ว่าหายหน้าอายห้องสุดทางมาเลย
นี่นะ
เออ
แบมบอก ไม่เห็นหน้าผมนี่ร้องเลย นึกว่าหายแล้ว
มานี่มานี่อย่าไปตื่นรถมานี่
800,000นี่คือทั้งวิ่งทั้งค่าเสียหาย
เอาเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบยาแล้ว
ผมทำอะไรให้น้องดาวครับผม
มานี่มา
เดี๋ยวพ่อเลยเขาก็มาไล่เองนะฮะ
มา มา
หาวนี่ ถ้าผูกไว้นี่วิ่งหาวแน่ หาวก็คือแบบอาการแบบคึกๆนะครับเห็นไหมนี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หูตั้งตาตั้งอย่างนี้นี่ ดาวลงรถแล้วนะครับถอยมาเทียบ ลงหลุมแล้วก็ลง
เร็วมันจะทำ
คันว่าย่านยากก็เอาไปกินอ่ะนะอะไรวะ เอาไปไอ้กินอ้อยกินยัง
อย่างเขา
ฮะ
มันสิบ่กินแล้ว
นะ
สิเล่นแล้ว
อ๋อ
มันสิเล่นกระส่างแล้ว
อ๋อเล่นก็ควันนะ ใช่ครับนักเลงลืมไป
ว่ามันอยู่ผู้เดียว
ดาวลงแล้วครับนู่นพี่ นวลพี่ลี นู่น อ้วนนู่น
มา ถอยมา ถอย ถอย
อุ้ยหยาบนนั่นงามบ่
แม่จะเฝ้า นะพนะ
ให้งูบ่
มา
น่าจะ
ออกเอา
อาจจะนานนะครับเลยไม่ได้ลง
หยาอ่อนๆเป็นตาแสบเป็นหยัง
หญ้าอย่างนี้อร่อยฮะ แต่พอเกี่ยวจริงๆก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ อยู่ที่พัทยานี่เต็มเลย
มันต้องยานั่นยา ยานี้แน่นอน
นี่อยู่พัทยาเต็มเลยเจียวแต่มันเกี่ยว
แม่นผมเกี่ยวจังซี่
ไอ้เกี่ยวไปนี่มันบ่ให้กินปานใดเด้
มัน ยากมันยากยากคอมมิวนิสต์เลย มันเปรี้ยว เพราะว่ายามันเปรี้ยวว่ะลองเคี้ยวดูมันเปรี้ยวอีหลี
มันมีการพิสูจน์ด้วยนะครับ
มันเปรี้ยวอีหลี
FC อยากเห็นดาว <laughs> อยากเห็นดาวใช่ไหม นี่น้องดาวอยู่นี่ น้องดาว อะไรอ่ะ อันนี้มัน ดาวลงมาแล้วครับถอยลงล่องเลยแล้วก็ลงมา เฮ้ยอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ดื้อ ไม่ยอมลงกันเอากล้วยล่อนานมาก มันหาวแห้ง ดาวไปเอาลูกพี่บ้างดาว หาวแห้ง แต่ คือเอาหน้าลงเขาก็กลัวหัวทิ่มหรอมั้ง บัวเอาดากลงดากทิ่มไม่เป็นไรไงนะ บัวเอาดากลงเฮ้ยเสียฟอร์มเลยวะ รถกับรถเจ้าของ เฮ้ยไปลบออกไปลบออกพญายเสีย เดี๋ยวเสียชื่อดาวหมด ผูกไว้กับต้นไม้เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรช้ำเช้าเนี่ย ต้นเฮ้ย เฮ้ยไปหาวะ ฟิวฟิวฟ้าวฟ้าวอยู่คนเดียวนู่นนะ ของขึ้นเลยของขึ้น ของขึ้นเลยครับ ของขึ้นครับ ดีใจอะลูก
คือบอกว่าของขึ้นหนาวไหมคะตอนเย็นเริ่มเย็นแล้วไงเริ่มเย็นแล้ว
บัวดีใจลูก เฮ้ย
อากาศกำลังเย็นเย็นลงแล้วนะคะ แต่ดีหน่อยก็มามีลมนะคะ
หาว ชอบป่าอย่างนี้พังให้ราบเลย หายแน่นอน ไม่หายไปไหนนะครับอยู่กับช้างนะ
นะว่าวันนี้พ่อเสือเราจะหายหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่แห่นอนกับช้างแล้ววันนี้
ไปบนรถ
ดูไอ้ ปีดปาด
ควานเจียงไม่ทำอะไรนะ
ปีดปาดมาก ปีดปาดมากครับ
คนเล็บแล้วคนเล็บแล้ว
อืม
โอ้
อืมอืม อืม
ลงหน้าค่ะลงขาหน้าลง ลงหน้า แบบจะลงก็ลงแบบง่ายดายมาก
หญ้าแบบนี้นะภูเก็ตเลย
ยาค้นนะ
เฮ้ย
สั่งกินดีได้แบบ
เตะยังเตะหยา
โยนเท่าไรก็บ่เหลือ
อืม
ผมชอบของหวานแน่จริงใช่ค่ะ
อืม
เป้าด้วยกันนะคะวันนี้ที่โรงเรียนประชาวิทยาคารนะคะ
เลิกงานก็ไปเกี่ยวเลย ใส่ด่าง
อืมอืม อืมผมมาออกงานครับห้าวห้าวใหญ่เลย
ยาก
ทั้งออกงานทั้งกินหญ้าเออเออเออเตะเออ
มันออกยาก
อุบายย่องอีหลี ขี้ยอมมากเลยลูก
หวานค่ะเตะซ้ายเตะขวา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟ้าให้เหมือนเดิม ได้ครับวันนี้อุปกรณ์พร้อมครับ แฟลชพร้อมแบตเตอรี่พร้อม
ค่ะ
เฮ้ยเยอะ
เตะไปถึก มะอยู่ข้างๆเด้อ พรุ่งนี้ช้างต้องใส่ชุดนะครับใส่ค่ะใส่วันนี้ช้างใส่ชุด
อืม
สอนมันจำเลยเตะนั่นแหละเตะ
ฮัตเตะบอลดินี่ โอ้ยมาแต่ฮัดเต้น
พอฝึกมันเตะแล้วมันบ่อยากเตะ
นะ
เตะแล้วเตะแล้ว
โอ้ควานหัดเตะครับดูโอ้ฟังเลย
เตะเออเตะเตะจังไดเดี๋ยวนี้อุ้ยอุ้ย
ควานสั่งให้เตะเลยนะครับดูโอ้
มันเป็นไดเออเตะเออเตะ
เออ เออ เตะเออ
เตะ
เออ เตะเออ
เตะเข้าไป เตะเออเตะเตะบ่แม่นเล่นโซ่ด้วยล่ะเตะ
เสือขึ้นบอกโตบอกโอ้ ต้องบอก
บอเด้อบอเด้อขึ้นเอาขวัญมาขึ้นเด้อ <laughs> ขึ้นเสกขึ้นอยู่
โตแล้วครับ
สาธุครับ อืม
เตะ เตะเตะเออเตะเออ
เอาเอาเอา
บ่ายองคัก
ว่าอยู่ครับ
มาหันหน้ามา
ควานสั่งให้เตะนะครับดู
เตะเลยเตะ เตะเออเตะ
กำลังบ้าวิชานะครับ
เออเตะเตะเออเตะ
อืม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 
เตะดิ
ควานมา
อืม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 
เตะแล้วเตะ เตะเออเตะ
ได้ครับ
อืม
โอ้มันเป็นอย่างสี่แล้วมันติดแต่อย่างสี่
โอโรที่ปฏิเสธทันทีที่กับ
อืมอืมอืม
ตลอดเลย
ที่โอรสปฏิเสธนะครับต้องให้ขึ้นที่ก่อนนะ
เตะแล้วเตะ เตะยังไงเตะ เตะ เตะเตะ เตะเตะแล้วเตะเออเตะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเตะควานเด้อ
มันให้วัวพักกินหญ้าก่อน
เตะแล้วเตะเตะ
อืม
เออหอ
อืมอะขี้ดื้อ
ที่นอน
เตะ เตะเออเตะเออเตะ
อืมอืม มีใครเชื่อควานเสือบ้าง คืนนี้จะนอนกับบัวบานขนาดทุกวันยังไม่นอนวันนี้จะนอน <laughs> นอน
เตะแล้วบ่อยากฟังมือห้านี้
FC ผมนอนทุกวันตอนนี้
เออ
งาน
นี่ยานี่มันมากนี่ นี่แล้ว
เออ
โอ้โห โอ้ โหเออ
เฮ้ย
มากเลยถอยหลังถอยถอยถอย ถอยหลังก่อน ถอย ถอยเออหอหอหอ
เอ่อ
เตะด้วย อย่าเขย่า ถอย
น้องอยู่นี่ครับพี่ลี น้องดาวกินอยู่นู่น
มันมีดอก
อืม
ที่ดอกการเจอกันเนาะ
เอ้ย
เนี่ย
โอ้เนี่ย
นี่อยู่หน้าร้านนี่ นี่อยู่
ไหนเลย นี่รถ10 ล้อแล้ว ย่างเลย
ยังไม่เห็นเลยครับว่าจะผูกตรงไหนเนี่ย ผูกตรงนี้นี่ต้นไม้น่าจะพังแล้ว หักเบิดเลยนี่ เออกินอย่างเดียวแม่
บูดอก
ต้องตุนโอ้อย่างสิไหมกินดีนะ หญ้าอย่างนี้กินดีนะนี่
ยานี่มันกินดี
นี่
มันมาสร้างคุณโตให้กิน
เออ
เอาแล้วเอาแล้วฮักเอาแล้วตรงกันแล้วลง
เออ เออ What happened หนูดาวกะ หนูดาวบ่ยอม ดาว ดาวแท็กดาวแท็ก บ่ยอมลงรถอ่ะนะ บัวห่วงแย่เขากลัว ตั้งแต่ควานที่แล้ว ไอ้คันเอ้ยเฮ้ยเหมือนบ้านตัวเองเหรอลูก โอ้โห บัว ดาวแท็กดาวแท็ก ก็พ่อเขาเอาลงเองนะครับแต่ว่าถอยมาแล้วก็ให้รถมันต่ำลงร่องน้ำนะฮะพอลงร่องน้ำเสร็จก็ อะไรอ่ะ ทีนี้พอลงร่องน้ำเสร็จถึงก็ ต่ำลงใช่ไหมก็เอากล้วยมาล่อเรื่อยๆครับเขาก็ ใจดีใจชื่นขึ้นมาก็ลงจะลงเองอ้าวนู่นน่ะ พ่อใหญ่เลยเขาจะไลฟ์สดช่องเขาแล้วนู่นน่ะ ก็ไปดูได้ครับในช่องพ่อใหญ่เลินกำลังตั้งกล้องอยู่ เฮ้ย เสียนาเสียนา ท้ายใช่ครับ เสียงนี่ยังเหรอ บัวบานหลอยโอ้ยเอ๊ะอักอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ให้ดาวไปนอน ให้น้องดาวไปนอนกับ นู่นน่ะดาวกินอย่างเดียวเลย กินเหมือนวัวเหมือนควายเลยนะฮะ หญ้าสั้นๆนะวัวควายชอบกินครับช้างก็น่าจะชอบแบบไอ้เหี้ยนๆเนี่ยเหี้ยนๆนี่คือแบบว่าสั้นๆเนี่ยดึงดีดี
ปล่อยเบิ่ง
พี่บัวมาแล้ว
ว่าได้อย่าบาเด้อ
กินใบอันนี้
ไปกสินนรกเด้อ
ไปดาว
เคยนะ
เป็นไงนี่ใจบ่ดีใจบ่ดีเย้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  เย้เย้เสียงเขาไหม ไปใส่บัวไปใส่บัว นี่ไปใส่ได้บัวกูย่านอยู่น้ำกูนี่แหละ
เฮ้ยมันจะเขาต้น
หักจังไหนแห่งหักแห่งแตก
โอ้
เขาหักไปแล้ว
เสกเอาไปแล้ว
เสกเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วตายแท้ต้นนั้น
บ่ตาย แห่งหักแห่งแตก
อยู่บ้านเฮาตัว4-5ต้น
อยู่บ้านตัด
น้องยังกลัวอยู่นะ ดูดาวว่าจะไปใส่เด้อ จะไปใส่เด้อพอเสียอ่ะนึกว่าผม จะไปใส่เด้อ ถามถึงเสือลูกไม่ใช่บัวบานจะไปใส่นะ เสือจะไปใส่ก็แล้วแต่เสียค่ะโอ้โหน้องดาวอ่ะ โอเค
ไปย่างหา
พี่ชื่นออกเรือน เดี๋ยว มีเพื่อนนะครับ เอา บอกพ่อใหญ่เสกเปิดแล้ว พ่อใหญ่เสกเปิดแล้ว ดาวก็เอาต่อ พูดเอง ชกเองก็เป็นนะพี่ลีแม่ขำๆกันเลยนะขำๆ FC ก็รู้ว่าผมไม่ไปไหนนะ ผมพูดจาก FC เป็นงั้นแหละ ขำๆนะ ช้างชอบกินใบมาก มันผลิใบ <laughs> เหี่ยวไม่เหลือ โอ้ยอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย ผมจะไลฟ์สดใหม่นะครับ เป็น ดูบรรยากาศรอบๆนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ สวัสดีครับ ดูต่อในช่องของน้องดาวได้ครับกำลังจะไลฟ์สดนะฮะ สวัสดี